มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 3 วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับนักศึกษาค่ะ โดยท่านคณบดีนะคะได้นำบุคลากรและผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของโรค AFS นะคะซึ่งเป็นโรคติดต่อในสุกรค่ะ มาบรรยายแล้วก็ให้ความรู้รวมถึงแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการต่อยอด และพัฒนาองค์ความรู้นั้นไปเป็นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านสัตวแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ท่านคณบดีคะอยากให้ท่านพูดถึงความเข้าใจความเป็นมาที่เราได้ให้ความสำคัญกับโรค AFS ในการที่จะให้ความรู้กับนักศึกษารวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องในวันนี้ค่ะ
ครับโรค ASF เนี่ยก็จะเป็นโรคที่เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงนะสำหรับประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิทยากรก็คือคุณพี่ลือชัยเนี่ยซึ่งเขามีประสบการณ์ในการที่ไปเห็นประสบการณ์ที่สามารถกำจัดหรือว่าขีดวงล้อมของโรค AFS เนี่ยให้มันสูญหายไป แม้ประเทศไทยวันนี้ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการว่าเรามี ASF แต่ว่าภัยคุกคามมันก็เกิดตลอด แล้วก็มีสุกรที่เสียชีวิตเนี่ยโดยยังไม่ได้ระบุสาเหตุที่ชัดเจนเนี่ยมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยเห็นภาพแล้วก็เห็นมุมมองที่ดี เมื่อจบไปเป็นบัณฑิตก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาให้ได้ อีกนโยบายหนึ่งของคณะสัตวแพทย์ก็คือว่านอกจากอาจารย์ที่สอนเป็นประจำแล้วเนี่ยเราอยากมีวิทยากรที่มา upskill หรือว่า reskill ให้กับนักศึกษาของเรานะให้เห็นมุมมองที่เพิ่มเติมไปจากการเรียนการสอนในปกติ ก็เป็นเหตุผลที่เราเชิญวิทยากรที่มากประสบการณ์ในวันนี้มาให้บรรยายกับนักศึกษาทั้งหมด
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะที่มหาวิทยาลัยของเรานะคะได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรค AFS ค่ะซึ่งเป็นโรคสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดในสุกรนะคะ กระแสที่เราจะต้องให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจเพื่อนำไปต่อยอดความรู้วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะท่านนายสัตวแพทย์ลือชัยอิบภูดมค่ะซึ่งตอนนี้ท่านนั่งกับเราแล้วนะคะแล้วก็เราไปทำความรู้จักพร้อมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้กันค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องออกตัวก่อนนะฮะคือผมเองก็ไม่ใช่ผู้ทรงคุณวุฒิอะไร แต่เนื่องจากเราสนใจติดตามปัญหาเรื่องการระบาดของ ASF ทั่วโลกมาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีน ซึ่ง เกิดขึ้นมาก่อนเราประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็บังเอิญว่าผมมีโอกาสมีการทำธุรกิจกับทางกลุ่มประเทศจีน
ค่ะ
นะครับ ก็เลย มีการติดต่อและก็ประสานงานกับเขาว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ในประเทศจีนมีความรุนแรงอย่างไร เพราะว่าจีนต้องถือว่าเป็น แหล่งเลี้ยงหมูรายใหญ่ของโลก หมูประมาณ 50% ของโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีน
ค่ะ
นะครับเราก็ติดตามความเสียหายระบาดวิทยา ของโลกนี้มาตลอด นะครับแล้วเราก็เกรงว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเราก็บอกลูกค้าให้เฝ้าระวัง ผมเองผมทำงานเกี่ยวกับเป็นธุรกิจ เกี่ยวกับปศุสัตว์นะครับ บังเอิญว่า มันก็เกิดปัญหา การระบาดแต่ก็ยังไม่รับการยืนยันในที่ผ่านมาว่า มันเกิดจาก ASF หรือเปล่า แต่การสูญเสียนี่มันมหาศาลมากนะครับผมอ่านข่าวแล้วมีการประมาณค่าความสูญเสียเนี่ยถึงแสนกว่าล้านบาทฟาร์มลูกค้าเราจากที่เคยมีเกือบหมื่นแม่เนี่ยก็จะเหลืออยู่ไม่ถึง 10% นะครับทำให้เรา ตระหนักว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะปล่อยปละละเลย แล้วมันเป็น pandemic มันเป็นโรคอุบัติใหม่ ก็คล้ายๆโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในโลกนี้แต่ เชื้อนี้นี่ถ้าพูดถึงว่ามันมีการเกิดขึ้นไหม มันเกิดขึ้นมาประมาณ100 ปีที่แล้วล่ะฮะทีนี้กว่า เราจะเตรียมตัวและยอมรับมันเนี่ยมันก็มีการสับสนอะไรกับโรคต่างๆมามาก แล้ว ในประเทศจีนความสูญเสียเขาก็มหาศาลแล้วเร็วมากนะครับ เราก็ติดตามดูแล้วก็เริ่มกังวลว่าถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราจะทำยังไง
ค่ะ
ก็พยายามหาวิธีต่างๆ เนื่องจากตัวนี้นี่ทั้งโลกก็ยังไม่สามารถผลิตวัคซีนได้
อืม
เนื่องจากโครงสร้างของไวรัสด้วย พอการทำวัคซีนไม่ได้เราไม่สามารถทำให้เกิดก็เรียก acquired immunity นะครับ หรือ adaptive immunity เนี่ย มันก็เลยยิ่งทำให้ความน่ากลัวมันมาก เพราะถ้าเกิดขึ้นในฟาร์มเราจะรับมืออย่างไร
ค่ะ
นะครับผมก็พยายามค้นคว้าแล้วก็บังเอิญเราเองเรามี Product ตัวหนึ่งเป็น Active Vitamin D
อืมค่ะ
แล้วในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย เราก็เห็น คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่เขาพูดถึงว่าอย่างน้อยที่สุดร่างกายควรจะมี innate immunity หรือภูมิคุ้มกันพื้นฐานก่อน
ค่ะ
นะครับ เราก็คิดว่า บางครั้งเราอาจจะละเลยส่วนนี้ก็ได้นะครับ ก็เลยศึกษาเรื่องนี้มากขึ้น
ค่ะ
รวมทั้งก็ร่วมมือกับกลุ่มด็อกเตอร์ทางเภสัชที่
อืม
มหาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับ ที่เขามีการพัฒนาการใช้ยาฆ่าเชื้อกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้ในโรงพยาบาลใช้ในคลินิกคน เพื่อคุมพวก
อืม
spike ไวรัส
ค่ะ
คือ โดยเฉพาะพวกโคโรนาหรือโควิด -19 เนี่ย แล้วก็พวกแบคทีเรียที่มีปัญหาต่อ เขาเรียกเชื้อดื้อยานะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามศึกษาเพราะว่าตอนที่เราทำงานเราก็จะรู้แค่พื้นฐานยาฆ่าเชื้อเราไม่รู้ว่ามันออกฤทธิ์ยังไง
ค่ะ
แล้วก็อ่าน paper ของเขาเขาบอกว่ามันสามารถ ทำลายพวก envelope DNA หรือ RNA ไวรัสได้ เราก็คิดว่ามันน่าจะเอามาใช้ได้ก็มาทดลอง แล้วก็บังเอิญว่ามันมีฟาร์มลูกค้าเราที่ เคยมีประวัติของการติดโรคคล้ายๆ ASF เราก็ ทำ on farm เลย นะฮะ
อืมค่ะ
ก็คือเขาเสียหายหมดละแต่ว่าเนื่องจากเราดู ขบวนการรับมือของประเทศจีนแล้วเนี่ยว่าถ้าเขาเกิดขึ้นเขาจะกลับมาเลี้ยงใหม่ยังไง เราก็แนะนำลูกค้าในการทำความสะอาด อยากใช้ยาฆ่าทำความสะอาดให้ดีแล้วเราขออนุญาตสวอปเชื้อ
ค่ะ
ในฟาร์มก่อน ปรากฏว่าถึงแม้ทำความสะอาดดีแล้วเนี่ย เราก็ยังพบ
มีเชื้ออยู่
โอกาสที่การพบเชื้อเนี่ยอยู่ ก็ไปทำการทดสอบที่จุฬา
ค่ะ
ก็ บังเอิญว่า เราก็แนะนำคือเราก็คิดว่าการใช้ยาฆ่าเชื้อกับวิธีการใช้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เราต้องศึกษามากขึ้นในฐานะเราเป็นสัตวแพทย์ด้วย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ ทำความสะอาดครั้งแรกแล้วเนี่ย เราก็รอจนแห้งแล้วก็ให้สวอปเสร็จแล้วเราก็ให้ลูกค้าเนี่ยลอง พ่นยาฆ่าเชื้อที่เราอยากทดสอบ นะครับแล้วเราก็สวอปใหม่เราส่งตรวจ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันไม่พบจาก positive turn เป็น
อืม
negative เราก็มีความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างว่านะครับเพราะทุกคนก็จะเคลมว่ายาฆ่าเชื้อตัวนู้นตัวนี้ได้หมด
ค่ะ
เราก็มานั่งคิดว่ายาฆ่าเชื้อที่เหมาะสำหรับใช้ในโรงเรือนเนี่ย ก็คงต้องเป็นยาฆ่าเชื้อที่มันไม่ระคายเคืองต่อผู้ใช้
ค่ะ
แล้วสัตว์ที่อยู่ในนั้นแล้วก็ปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมกับอาหารที่สัตว์กิน เพราะว่าถ้าในกรณีที่เราพ่นยาฆ่าเชื้อบางชนิดเนี่ย มันอาจจะ
ค่ะ
นะครับระคายเคืองแล้วก็ทำให้ผู้ใช้งานหรือคนงานเนี่ยไม่ค่อยอยากใช้ แล้วก็วิธีการพ่นแบบเดิมอาจจะไม่ได้ผล เราก็ลองอันเนี้ยแล้วก็เทสในออฟฟิศในอะไร ก็ปรากฏว่าไม่ระคายเคืองไม่มีกลิ่นที่ทำให้คนใช้กังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ ผ่านเทสตรงนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่มั่นใจพอ ก็คุยกับทางทีมอาจารย์ดร.เภสัชที่มช.
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ที่จุฬาว่า เราอยากทำงานวิจัยที่แบบจริงๆจังๆเลย
อืมค่ะ
นะครับก็เลยขอทางทีมงานก็ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงาน ก็เลยไปยื่นขอบ
ค่ะ
พข.
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐในการทำงานวิจัยว่า ประสิทธิภาพของยาฆ่าเชื้อเนี่ยสามารถที่จะ คุม หรือลดโอกาสการติดเชื้อนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับก็ เพิ่งได้รับการอนุมัติแล้วก็คงจะเริ่มทำโปรโตคอลเสนอใหม่ นะครับตอนแรกเราเป็นแค่โครงการไม่ใช่โครงการก็คือ เรา ทดลองสวอปเชื้อไปตรวจเนี่ยที่ว่า คราวนี้ มันน่าจะเป็นเชิงวิชาการที่มากขึ้น
อืมค่ะ
ก็เลยอยู่ในขั้นตอนที่กำลังทำ
สุดท้ายที่อาจารย์หมอได้พูดมาทั้งหมดถึงความสำคัญ แล้วก็เรื่องราวของขั้นตอนที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาเพื่อเข้าสู่ในเชิงของวิชาการต่อไป ความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นนี้ค่ะ วันนี้น้องๆคณะสัตวแพทย์ได้มานั่งรับฟังองค์ความรู้ด้วย อยากให้อาจารย์หมอพูดถึงบริบท แล้วก็ความสำคัญว่าต่อไปสัตวแพทย์ที่จะจบจากราชมงคลตะวันออกจะใช้องค์ความรู้นี้ได้อย่างไรค่ะ
ผมว่ามันสำคัญนะครับเพราะว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ให้น้องๆประสบการณ์ให้น้องๆดู รวมทั้ง นวัตกรรมใหม่ๆในฐานะที่เป็นสัตวแพทย์ธุรกิจเนี่ย เรามองว่าเทรนด์มันจะไปทางไหน
อือฮึ
ถ้าในกรณีที่วันข้างหน้าเนี่ยมันมีการพัฒนาอะไรไปมากๆแล้วภาพที่ อยากจะให้น้องเห็นและเตรียมตัวก็คือเราไม่ใช่แค่เป็นสัตวแพทย์แล้ว
ค่ะ อือฮึ
เราต้องมีความเป็น มืออาชีพ
ค่ะ
นะครับ เขาเรียกเป็น herdmanship บังเอิญที่ผมได้ไปดูที่ยุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาเน้นเรื่องนี้มาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะต้องพัฒนาตัวเราเองว่านอกจากเราจะทำหน้าที่สัตวแพทย์เราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็มันเป็นบางอย่างมันเป็นเรื่องปัญญาประดิษฐ์มันเป็นเรื่อง wisdom ที่เราควรที่จะ รับรู้แล้วเตรียมตัวไว้เพราะความคาดหวังของผู้เลี้ยงจะสูงขึ้น
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันนี้สำหรับการนำองค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมดีๆเพื่อไปต่อยอดให้เพิ่มคุณภาพแล้วก็ผลิตบัณฑิตในสาขาสัตวแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หมอมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ